อิงฟ้าอาจารย์แอนเรียก โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยอิงฟ้าปล่อย เอาอีกเอาปล่อยเอาอีก นี่ยายอิงฟ้า
หยุด พอได้แล้ว นี่ เดือนเนี้ยสิบครั้งแล้วนะที่พวกเธอทะเลาะกันเนี่ย ทำไมอ่ะเป็นเพื่อนกันดีๆไม่ได้เลยหรือไงฮะ
ก็นายไอซ์แกล้งหนูก่อนนะคะ
แต่อิงฟ้าก็กระชากหัวผมนะครับอาจารย์
แล้วนายจะมาแกล้งฉันก่อนทำไม
แล้วทำไมจะแกล้งไม่ได้
แล้วทำไม
หยุดพอได้แล้ว
อาจารย์คะเขาสองคนเพิ่งเลิกกันค่ะจากคู่รักกลายเป็นคู่แค้นค่ะ
นี่พวกเธอสองคนเนี่ยจะรักหรือจะเลิกกันเนี่ยอาจารย์ไม่เคยว่านะแต่ว่าพวกเธอสองคนมาทะเลาะกันแบบเนี้ยอาจารย์ไม่ชอบ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอาจารย์จะจับคู่เธอลงพื้นที่ที่ค่ายพัฒนาอาสาเพื่อปรับความเข้าใจกันให้ได้เข้าใจไหม อาจารย์ถามว่าเข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
เข้าใจครับ
อืมดีมาก
เนี่ย สดชื่นมากปะ ช่วยถือหน่อยดิ
ก็นายเป็นคนอาสาเองไม่ใช่หรอก็ถือเองดิ
เนี่ย รู้จักปะคำว่าน้ำใจอ่ะสะกดเป็นปะเนี่ย
ไม่อ่ะฉันรู้จักแต่ น้ำกิน
อะไรกันเนี่ย ทะเลาะกันอีกแล้ว
เปล่าค่ะ
เอาล่ะอย่างที่พวกเธอสองคนรู้พวกเธอสองคนเนี่ยต้องจับคู่กันทำป้ายประกาศว่าทางคณะของเราเนี่ยจะมาทำกิจกรรมทาสีกำแพงวัดทาสีกำแพงโรงเรียน แค่นี้เธอสองคนทำได้โดยไม่ตีกันใช่ไหม
ผมทำได้อยู่แล้วครับ แต่อีกคน ไม่แน่ใจครับ
หนูทำได้ค่ะ
ดีถ้าอย่างนั้นก็ทำซะที่นี่เลยนะเพราะว่าคู่อื่นเนี่ยเขาก็กระจายไปทำกิจกรรมต่างๆกันหมดแล้ว สู้ๆนะจ๊ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างอะ
เรื่องอะไร ระบุด้วย
ก็ทั่วไปนั่นแหละ ตั้งแต่เลิกกับฉันไปเนี่ยไม่พูดดีกับฉันสักคำเลยนะ
ก็ไม่อะไรนี่ฉันก็มีความสุขดีดีกว่าตอนที่คบกับนายเยอะเลย
แต่ฉันเสียใจนะ เสียใจที่ไม่เลิกกับเธอเร็วกว่านี้ไง <laughs>
ไอ้ไอ้
โอ๊ยเฮ้ยเฮ้ย เล่นดีเผลอนี่ฮะ นี่ นี่นี่ นี่ อะไร ไอ้หยุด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 
นี่นาย
เล่นจริงก็มาดิ
มานี่เลยนะ
หยุดหยุดพอแล้วพอแล้ว หยุดพอพอ เออ เมื่อกี้ ฉันขอโทษนะ
อืม ช่างมันเถอะ
เออ นี่ก็เที่ยงแล้วอ่ะเดี๋ยว ฉันไปเอาข้าวมาให้นะ
อืม
เอ้า อิงฟ้ามาแล้วเหรอ รอกันสิ
ไอ้ เราเลิกกันเถอะ
อะไรนะอิงฟ้า ทำไมถึงต้องเลิกกันนะ
ไอ้ไม่เคยใส่ใจเราเลย มีแต่เราที่ใส่ใจขนาดวันนี้วันครบรอบไอ้ยังมัวแต่เล่นมือถือเลย
เราไม่ได้ลืมนะ
หรอไม่ได้ลืมหรอ
ใช่เราไม่ได้ลืมจริง
ไม่ต้องมาโกหกอิงฟ้าได้ยินที่เพื่อนคุยหมดแล้วว่าวันนี้ไอจะไปเตะบอล
ก็ใช่ไงแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะลืมนะ อิงฟ้าก็ไปด้วยไง
เราไม่ได้อยากไปนั่งสนามบอลอะเราอยากอยู่กับไอสองคนเข้าใจไหม
โอเค งั้นไอไม่ไปก็ได้
ช่างเถอะ เราพอแล้วอะ ต่างคนต่างไปเถอะไอ เราไม่ชอบผู้ชายที่เห็นอย่างอื่นสำคัญกับแฟนอะ
เออ เราก็ไม่ชอบผู้หญิงงี่เง่าไม่ฟังเหตุผลคนอื่นเหมือนกัน
ทุกคน วันนี้อาจารย์จะบอกว่ากิจกรรมช่วงเย็นน่ะงดไปก่อนนะ
ทำไมอะครับ
พอดีผู้ใหญ่บ้านเพิ่งมาแจ้งว่ามีคนเมาเพ่นพ่านอ่ะสติสตังไม่ค่อยดีกลัวว่าจะเกิดอันตรายอ่ะ
น่ากลัว
ไม่มีใครน่ากลัวเท่าเธอหรอก
หุบปาก
นี่ ทะเลาะกันอีกแล้วนะ อาจารย์ให้มาทำกิจกรรมเนี่ยเพื่อที่จะปรับความเข้าใจ แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องที่อาจารย์พูดไม่ได้ล้อเล่น ระวังตัวกันด้วยล่ะไปไหนมาไหนก็อย่าไปคนเดียวเข้าใจไหม
ครับ
ค่ะ
เออแล้วช่วงบ่ายอ่ะก็เร่งทำเข้าจะได้รีบกลับเข้าที่พัก
ครับ
รีบกินข้าวเร็วๆเข้า นี่ เดี๋ยวพวกเธอสองคนน่ะรีบกินข้าวล่ะ อย่าไปไหนเพ่นพ่านรู้ไหม
ค่ะ ค่ะ ไอ้ไอ้ มีสาวคณะบริหารมาขอไลน์แกว่ะ
ใครวะ สวยปะวะ
สวยดีสวยมากเอาไลน์แกมาเลยเร็วด่วน
เออแป๊บ ฉันไม่ให้ละ
ๆเอา ทำไมวะ
เฮ้ย แกไม่เข้าใจคนหล่อหรอก อืมฝากด้วย
แล้วใครทาย
ไอ้คนไม่มีหัวใจเพิ่งเลิกกันไปไม่นานเอง นายจะมีใหม่แล้วเหรอ ไอ้บ้า ฉันนี่มันงี่เง่าจริงๆจะร้องไห้ทำไมวะ
อ่ะฮ่าฮ่าฮ่า น้องสาว ไปสนุกกับพี่ไหมจ๊ะหืม อืมจะไปไหนหืม ก็บอกให้ไปสนุกด้วยกันไง ร้องเหรอ
ช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ย
อิงฟ้าอิงฟ้าเป็นอะไรหรือเปล่า มันทำอะไรอิงฟ้าไหม แล้วค่อยลุก ค่อยลุก ไหวไหม
มึง ไปจ้ะไปกับพี่เถอะน้องสาว
เฮ้ยหยุดนะเว้ยหยุด หยุดไอ้บ้านี่
ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้
พวกเธอ ยกไอไปไปที่พักก่อน ไหวไหม
ไอ้ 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 ไอ้
อิงฟ้า ไอไม่เป็นอะไรแล้วแหละน่าจะยังเพลียก็เลยยังไม่ตื่น อิงฟ้าไปพักเถอะพรุ่งนี้ยังมีกิจกรรมต่อเดี๋ยวอาจารย์จะเฝ้าไอเอง
ไม่เป็นไรค่ะ ไอเขาต้องบาดเจ็บเพราะหนูเดี๋ยวหนูเฝ้าเอง
ถ้างั้นก็ อย่าลืมพักผ่อนล่ะ
อย่าเป็นไรนะไอ้ ตื่นแล้วเหรอ เป็นไงบ้าง
ปวดหัวนิดหน่อยอะ
งั้นเดี๋ยวฉันตามอาจารย์แอนมาให้นะ
ไม่ต้องอ่ะ นึกว่าหายซะแล้ว โล่งอกไปที
เอาคืนไปสิ ฉันเห็นนายกำไว้อ่ะ
ของเธอนั่นแหละ
ของฉันเหรอ
อืม ของขวัญวันครบรอบน่ะ ที่วันนั้นเธอเห็นฉันสนใจแต่โทรศัพท์เพราะว่าฉันมัวแต่บอกทางคนส่งของน่ะ
เอาแล้วทำไมนายไม่บอกอ่ะ
ก็ฉันโมโหนี่ ก็วันนั้นเธอไม่ฟังอะไรเลยนี่ ฉันไม่ได้อยากเลิกกับเธอนะ ฉันก็กำลังปรับปรุงตัวอยู่เหมือนกันน่ะ รู้แหละว่าสายเกินไป แต่ก็ขอโทษนะ ที่ฉันเป็นแฟนที่ห่วยแตกอะ
ฉันเองต่างหากที่งี่เง่า แถมยังเป็นต้นเหตุที่ทำให้นายบาดเจ็บอีก ขอโทษนะ
เราจะขอโทษกันไปกันมาทำไม ทำไมเราไม่ให้โอกาสกันแทนล่ะ ดีกันนะ
แล้วสาวที่มาขอไลน์นายล่ะ
ถ้าฉันให้ ฉันจะตามไปเจอเธอเหรอ เมื่อเธอกำลังโดนทำร้ายน่ะ ฉันตามเธอไปเพื่อจะเอาสร้อยไปให้เธอต่างหากไป ยายบ้องเอ้ย
ใครบ้องฮะ
เธอไง ยายบ้องสุดที่รักของฉัน